สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้นะคะ
ทำไม
แจกนะคะ แจกขนมนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะเนาะ
แข่งไปเลย
แจกให้หมดนะคะนี่
สี่คน
ทางโน้นก็เล่นเกมนะคะ ขนมทางโน้นก็มีเยอะนะคะ
เขาชื่อสมพรบอกผมชื่อชัยพลนะครับ
ขนมทางโน้นก็มีเยอะนะคะ แต่ว่า ทางนี้ก็มีนะคะ มาเป็นลังๆเลยนะคะนี่ แจกให้หมดนะคะ เราจะไม่มีเก็บไว้นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ แจกไปเรื่อยๆเอาไปดูทางโน้นนะคะ
บอกว่าเริ่มเนี้ยคือ
ไปดูทางโน้นเนาะ
นี่ค่ะ
ทางนี้เล่นเกมนะคะ ทางนี้เล่นเกมนะคะ
ป้าบอกเริ่มลูกหวีดก็ไม่มีเนาะ เออพอเห็น อ่ะ นั่น1 ถึง 3นะ หนึ่ง สอง สาม
ปั๊บ
เอาดู
เฮ้ย
อ๋อเขย่าเขย่าลงมา
เขย่าอย่างนั้นเลยเหรอ
อ้าวพยายาม
โอ้โห แป๊บเดียวหมด
จับหมุนจับหมุนจับหมุนไม่ลง โอ้สามสี่โอเค
โอ้โหแป๊บเดียวนะคะ สนุกมันมาก โอ้โหทุกคนหอบขนมนะคะ
โอ้ แม่นี้ไม่เล่นคนเดียวก็เป็นนี่
ใส่ตะกร้ามา โอ้โห ตะกร้าเล็กไปไหมแม่
โอ้ โอ้
ไปเอามาใหม่เอาตะกร้ามาใหม่เอาใหญ่ๆยังมีอีกเยอะ
คนนะคะ
ไม่พูดถึงว่าของแจกเรายังมีอีกเยอะ
เอาเยอะหรอกค่ะเอาพอกินก็พอแล้วค่ะ
ค่ะ เอาเยอะได้ค่ะ แจกจนหมดวันนี้ไม่มีเหลือค่ะ แจกให้หมดเลย
มาเลย
นี่นะคะ ของเรายังมีอีกเยอะนะคะ ของเรายังมีอีกเยอะ
ติดไปเลย
แจกเลยนะคะ แจกอู้แจกขนม แจกฟักทองนะคะ แจกไปหมดเลยนะคะ แต่ถ้ากระบอกมีผู้ใหญ่ใจดีเหมาไม่ได้ก็จะแจกเหมือนกันนะคะ
ทีนี้กี่คน
ตอนนี้นะคะ นี่น้ำแกทิมะนะคะ ของหวานหม้อใหญ่ ๆนะคะ โอ้โห ฟักทองเป็นลูกๆหมดไปแล้วนะคะ หมดไปแล้วนะคะ ฟักทองนะคะไปทำกินที่บ้านนะคะทำได้ของหวานแล้วก็ไปทำกินที่บ้านนะคะ โอ้โห วันนี้นะคะ แจกทั้งเด็กแจกทั้งผู้ใหญ่นะคะ แจกหมดเลยนะคะ ไม่เลือกสรรวันนะนะคะ แจกกันทั่วหน้านะคะ ไปเลยลูกไปเลยเข้าแถวขนมเลยลูก นั่นไง เข้าแถวแจกขนมนะคะ แจกให้หมดทันไหมเนาะนี่ อ้าวลูกชิ้นก็หมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ แจกหมดหม้อแล้วนะคะ
โอเคเตรียมพร้อมจับตรงกลางจับตรงกลางเขย่ามาแจกง่ายๆ
ฮะ เออดีแล้ว แจกหมดเลย
ปั่นถึงสามเริ่มเลยนะ
แจกหมดนะคะ แจกหมดทุกอย่างนะคะ
เตรียมรางวัลไว้เลยนะค้รับรางวัลเตรียมไว้เลยนะครับ
โอ
สองสาม
ไปดูทางโน้นนะคะ ทางโน้นเขามีเกมอะไรเนาะ
เขย่าง่ายๆเขย่าง่ายๆเลย
อ๋อเขย่าขนมนะคะ อีกขวดหนึ่ง
สองสาม สี่
ขวดหนึ่งลงอีกขวดหนึ่งนะคะ
มา เอาเถอะเกมนี้ใครชนะ คนที่เขย่านะได้รางวัลนะลูกนะ
<laughs> รถแห่มาแล้ว
สามไหน
ไม่รู้
สาม
เสร็จแล้วสลับกันนะลูก
มาเดี๋ยวเรามาดูทางนี้นะคะ
รางวัลที่สี่รางวัลโชว์หน้านะจ๊ะ
เขย่าเขย่าเขย่าแรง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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหเร็ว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 
ใครที่หนึ่งใคร
นี่ที่หนึ่งป้าที่หนึ่งอยู่นี่
คนไหน คนนี้เหรอไปแจกคนแรกก่อน คนแรก
สอง
เอาคนแรกคนแรกคนที่สองคนไหน
ที่สองที่สอง
ที่จองนี่
ที่สาม
คนที่สาม
ที่สามอันนี้ก็ที่สาม
ไม่
ที่สามก็อยู่นี่ที่สาม
โอ้ลูกเดียวติดหมุนใช่ไหม
ที่สี่มาที่สี่
เอามา
โฉนาหน้าโฉนาหน้า
ต่อมานอนนอนนอน้
โอ มันเลยนะคะ
เหนื่อยยังครับเหนื่อยยังครับ
ไม่เหนื่อย
ป้านับ นับไม่ตรง ไกลไปไหมลูกไกลไปไหม
เกมมันมาก
ไกลไปลูกไม่ถึง ถ้าป้านับ1 ถึง 3ปั๊บจับปั๊บ นะทุกคนนะ
รางวัลของเรายังมีเยอะนะคะนี่
หนึ่งให้พร้อมนะหนึ่ง
นะคะ
สองสาม
รางวัลของเรายังมีเยอะนะคะแอดมินเป็นคนจัดนะคะ
ดู
โอ้
เราแจกง่ายๆแจกง่ายๆ
หันมาหันมาหันมา โอ้ยมันมากนะคะเกมนี้
โอ้โห
โอ
ห้นึ่งสองสามสี่
เกมนี้มันมาก
มา หนึ่ง คนไหนหนึ่งอ่ะ
สองเมื่อกี้สองไหนเมื่อกี้เขาเรียกสองไหนนี่เปล่า
แจกง่ายๆแจกง่ายๆ
สอง
แจกง่ายๆนะคะป้าว่าแจกง่ายๆนะคะ
สอง สองไหน
1 2 3ได้หมดเลยนะคะ
สาม
เอาละค่ะขอบคุณค่ะ นอนนอน
ทำไมแบนอย่างนี้
นอน
โอเค วันที่สี่ค่ะ
โอเค มาคนต่อไป นับ1 ถึง 3จับตรงกลางนะลูกนะอ้าวใครวะเนี่ย หนึ่ง สองสามจับ
นับเร็ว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  มาแล้วมาแล้วเก้าหนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวโต๊ะนี้มันหนึ่งบ่อยยังไงโต๊ะเนี้ย
ไหนไหนหนึ่งไหนมา
มาเลยมาเลย
เอามา
กล้องพี่เสือหมุน
มา
อ๋อเขาน่าจะเอาเน็ตอีกเครื่องหนึ่งออกไปเพราะว่าเชื่อม hotspot กันอยู่
ไหนสอง
ยูทูบเบอร์เนี่ยมาเดินช่วยป้าเลยป้า
ไหนสาม
ครับเนี่ยโอเค ขาวิ่งแล้วยูทูบเบอร์ยืนเฝ้าขากล้อง
เอ้าทำไมไม่เอาละครับ
ของขวัญแน่นอนเลยสี่คนมา
เอา
ประจำโต๊ะยูทูบเบอร์
ไปไป
ใครสี่คนมา
เร็วเร็ว เร็ว
ให้เอิญหาแท้ อาสี่คนประจำโต๊ะเลยช่วยแจกเพราะป้าปวดขาแล้วพี่น้อง โต๊ะใครโต๊ะมาเลยสี่โต๊ะ เดี๋ยวรอยื่นอีกสองคนอยู่ไหน แม่ยามมันก็แถมละวะ แถมละวะ เออจะแถมเนี่ยก็มาแถมกันนะ โอ้ โคตรเพิ่มอ่ะเตรียมตัว หนึ่งสองสามเริ่มครับ แจกกันง่ายๆนะคะ
น้องพลอยสู้สู้น้องพลอยสู้สู้
เดี๋ยว หนึ่งไหน หนึ่งมาเลย
โอ้โห
อย่าเถียงเขา
เอาหมดตั้งแต่ปีมะโว้เจ้าเพิ่งลงอ่ะ
เอามาไปเอา
อย่าเถียงนะอย่าเถียงนะเขามีกรรมการนะแต่เขามีกรรมการนอกนะ
ใครอยู่นี่ใครอยู่นี่ ใครไปที่หนึ่งคน
มาแจกเลยแจกเลยเขามีกรรมการอย่าเถียงนะอย่าเถียงนะเอา
สาม
อย่าเถียงนะเถียงนะอย่านะอย่านะ
อย่า นะอย่ามีเสียง
อย่าเถียงอย่าเถียงนะ
แจกง่ายๆนะคะ
อ้าวเถียง เตรียมพร้อม
รับรางวัลไปเลย
หันให้ดูหันให้ดู ง่ายๆเลยง่ายๆโอ้ยเกมนี้เล่นสบายเกมอื่นทำไปก่อนแล้วกันเอาง่ายๆก่อน
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
นับ ยังไม่จับเลยไม่จับเอ้ยคุณได้อะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ
ไวมากนะเนี่ย จะหอบรางวัลกลับบ้านแน่เลย หนึ่ง สองอ้าวแถมไปก็แถมไปนะหนึ่งสองสามจับ
โอ้เกมนี้มันมากเลยนะคะ
แจกเยอะมากเลยแจกเยอะมากเลย
อย่าเขย่าแรงนะคะเขย่าเบาๆนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเกินไปแล้วนะกินที่หนึ่งตลอดเลย
โอ้ยเห็นโต๊ะเห็นโต๊ะ
จัดการเปลี่ยนโต๊ะแล้วนะคะตอนนี้
ตอนนี้ที่หนึ่งตลอดเลย อ้าว ไปแล้วแจกไป
สวัสดีค่ะ
ช่วยกันแจกช่วยกันแจก
โอ้โหทางโน้นนะคะ
สอง สองไป
ทางโน้นก็แจกน้ำนะคะ
เอาแจกอย่างเดียว
น้ำเกล็ดหิมะนะคะ
ต่อแถวเข้ามา
ไม่มีหิวนะคะแจกกันทั้งวันนะคะ
เกมเดียวนี่แหละเราจะไม่สะดวก โอเค
แจกกันทั้งวันนะคะ ไม่มีหิวบรรยากาศก็ดีดีนะคะ บรรยากาศเป็นใจนะคะ ไม่ร้อนเลยนะคะอ้าวคนนี้ทำไมสองไม้สองมือคะ
โอ้ย ไปไหว้งามๆเอาอย่างงี้
อ๋อเขาเลยให้สอง
จ้า
อ๋อคนสวย
ต้องไหว้สวย
อ๋อคนสวยเนาะเขาก็เลยให้พิเศษขอบคุณค่ะ